MissionToTheMoon Podcast brought to you by ศศิ Mousse Mellow Foundation Powder สวยเร็ว ปิดเนียน คุมมันนาน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับประวิทยานุสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของเทคโนโลยี ห้าจี นะครับก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยี ห้าจี เนี่ยเป็นสิ่งที่คนพูดถึงเยอะมากในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานะว่าจะมาเหมือนกับว่า revolutionize วิธีการสื่อสารของเราเปลี่ยนเกมธุรกิจทำให้เกิดธุรกิจใหม่เกิดขึ้น หรือว่าเปลี่ยนโอกาสเปลี่ยนโมเดลธุรกิจในบางธุรกิจเดิมเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วจริงๆตอนนี้เนี่ย เรื่องของ ห้าจี ไปถึงไหนแล้วนะครับผมคิดว่าคงไม่มีข้อมูลหรือเนื้อหาจากที่ไหนที่เหมาะสมไปมากกว่างาน AIS ไฟว์ จี Forging Thailand's Recovery นะครับซึ่งเล่าถึงเรื่องของเทคโนโลยี ห้าจี ไว้ได้อย่างน่าสนใจนะครับ คนเล่าก็คุณสมชัยมาเล่าเองเลยนะครับคุณสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ ซี อี โอ ของ AIS เราคุ้นเคยกับท่านดีอยู่แล้วนะครับ จริงๆคุณสมชัยเริ่มเล่าจากผลกระทบของ Telecom Industry ก่อนนะครับก็จริงๆต้องบอกว่าวิกฤตโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นวิกฤตครั้งใหญ่นะฮะที่ส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจทั้งโลกนะครับ ก็ Telecom Industry ก็โดนไปด้วยนะฮะอย่างประเทศไทยเองเนี่ยล่าสุดนะฮะตัวเลขล่าสุดที่ธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาปรับประมาณการ จี ดี พี นะฮะติดลบ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าเยอะ ที่สุดมากกว่าต้มยำกุ้งนิดนึงเลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงทีเดียวที่น่าเป็นห่วงกว่านั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่านี่เป็นการปรับลดประมาณการ จี ดี พี ครั้งที่สองแล้วนะฮะครั้งที่แล้วเนี่ย ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แล้วก็เพิ่งครึ่งปีเองนะครับนั่นหมายความว่าอาจจะมีการปรับลด จี ดี พี ได้อีกเป็นรอบที่สามนะฮะ อย่างที่เรียนไปตอนต้นว่าอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบเนี่ยต้องบอกว่าโดนทุกอุตสาหกรรมนะฮะ Telecom Industry เองก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะ คน work from home เยอะขึ้นนะฮะน่าจะมียอดการใช้งานที่สูงขึ้นหรือเปล่านะฮะคือยอดการใช้งานนะสูงขึ้นจริงนะครับแต่ว่าตัวรายได้ของ AIS เองเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะครับซึ่งมันก็มีมาจากสามปัจจัยหลักๆด้วยกัน เรื่องที่หนึ่ง ปัจจัยเรื่องของการท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศลดลงไปอย่างมากในบาง sector ของการท่องเที่ยวเนี่ยลดลงไปเหลือศูนย์เลย นะครับ ยกตัวอย่างเช่น roaming เวลาเราเดินทางไปเมืองนอกใช่ไหมเราใช้มือถือ AIS เดินทางไปต่างประเทศ roaming อย่างเงี้ยตอนนี้ไปไม่ได้นะฮะนี่ก็คือหายไปเลยนะครับเป็นต้น อันที่สองภาครัฐนี่มีมาตรการล็อกดาวน์ซึ่งทำให้ช่องทางการจำหน่ายของธุรกิจ telecom ทั้งหมดนะฮะซึ่งเคยมีออฟไลน์อยู่ด้วยเป็นส่วนหนึ่งเนี่ย ก็หายไปร้านปิดห้างปิดนะฮะขายไม่ได้ อันที่สามคือกำลังซื้อโดยรวมซึ่งอันนี้มันลดลงมาจากผลพวงของสภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยอยู่แล้วเนี่ยนะครับทีนี้เวลามาดูประเทศไทยเนี่ยนะฮะคุณสมชัยก็วิเคราะห์ให้ฟังผ่าน framework ที่เรียกว่า ทรี เอฟ Model หรือว่า Fall Fight Future นะครับ Fall คือ F A L L ฮะแล้วก็ Fight ที่แปลว่าสู้แล้วก็ Future ที่แปลว่าอนาคตเนี่ยนะครับ ในส่วนของ Fall คือจังหวะที่เรากำลังมีปัญหาอยู่เนี่ยมันโฟกัส ไปได้อยู่ที่ประมาณสัก สามสี่ sector เอาจริงๆสาม engine หลักที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยอยู่เนี่ยก็มีเรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของการส่งออก แล้วก็เรื่องของการใช้จ่ายภาครัฐนะฮะ tourism export แล้วก็ government investment tourism นี่คือหนักสุดเลยนะฮะคือโดนไปหนักเต็มๆเลยนะฮะนี่แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็การฟื้นตัวก็ยังค่อยเป็นค่อยไปมากๆนะครับ export ก็โดนหนักจริงๆเราโดนตั้งแต่ตอนบาทแข็งเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะฮะเข้ามาถึงปี สองพันยี่สิบ เนี่ยบาทอ่อนลงมาหน่อยนึงเจอโควิดไปก็ ก็หนักนะฮะ government investment นะฮะงบประมาณของภาครัฐเนี่ยนะครับงบประมาณปีนี้เนี่ยนะฮะเบิกจ่ายช้ากว่าปกติ พอสมควรนะเรามีติดปัญหากันเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการการเบิกจ่าย แต่ว่ามันก็ยังใช้อย่างได้อย่างไม่เต็มที่นะครับ ทีนี้อันนั้นคือสิ่งที่เป็นเรียกว่า fall คือปัญหานะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องต่อสู้และเป็นอนาคตของเราต่อจากนี้ก็คือ fight กับ future เนี่ยคุณสมชัยพูดถึง ห้า ประเด็นที่น่าสนใจนะครับ อันที่หนึ่งคือระบบ healthcare system นะฮะคือระบบเรื่องการรักษาพยาบาล medical tourism ต่างๆนานา medical tourism นี่อาจจะไม่ได้หมายถึงคนที่แบบเจ็บป่วยหนักอะไรนะครับ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการเข้ามาผ่าตัดกระดูกเอ่อผ่าตัดหัวเข่านะฮะสมมตินะครับหรือว่าทำศัลยกรรมอย่างเงี้ยพวกนี้ก็เป็น medical tourism มาพักผ่อนไปด้วยพาครอบครัวมาเที่ยวด้วยนะครับ อันที่สองคือเรื่องของ government policy นะฮะ government policy เนี่ยพูดถึงเรื่องของการเพิ่ม value ใน value chain ของโลก เช่นจากเดิมที่เราอาจจะทำของเรื่องของการจ้างผลิตหรือว่าประกอบพวก โอ อี เอ็ม เยอะๆเนี่ยเราเปลี่ยนมาเป็น อาร์ แอนด์ ดี แทนได้ไหมสมมตินะฮะเพราะว่า value มันเยอะกว่านะฮะ อันที่สามคือเรื่องของ economic stimulus นะฮะการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐนะครับซึ่งยังคงจำเป็นอยู่นะฮะแล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีว่า วิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะ ภาครัฐของทั่วโลกเลยแหละนะฮะ ใช้เงินกระตุ้นแบบเป็นประวัติการณ์ไม่เคยมีขนาดนี้มาก่อนนะครับอันที่สี่ก็คือ private sector engagement นะฮะเอกชนต้องมีส่วนร่วมด้วยนะครับแล้วก็อันที่ห้าคือ public engagement นะเพราะในที่สุดแล้วเนี่ยเวลาจะจะฟื้นตัวจากอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็ต้องทำด้วยกันทั้งหมดเลยทุกคนก็ต้องมีส่วนร่วมด้วยนะครับ คุณสมชัยเชื่อว่า Digital Infrastructure เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆในการช่วยผลักดันเศรษฐกิจให้เข้าสู่โหมด recovery ได้นะฮะ สิ่งที่ ห้าจี จะมาทำให้เกิดขึ้นหรือว่าทำให้เร็วขึ้นนะครับแม้ว่าหลายอย่างจะเป็นของที่มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเทคโนโลยี ห้าจี เนี่ยจะมาเป็นตัวเร่งที่สำคัญที่ทำให้หลายสิ่งถูกพัฒนาให้เร็วขึ้นเกิดขึ้นได้เร็วกว่าเดิมและเต็มรูปแบบมากขึ้นตั้งแต่ Mobile Tech ปกตินะครับไปถึง เอ อาร์ วี อาร์ ซึ่งตั้งท่ามาหลายปีแล้วนะฮะบางทีจุดเปลี่ยนอาจจะอยู่ที่ ห้าจี นี้ก็ได้นะครับ Internet of Things นะครับ Autonomous Vehicle รถยนต์ขับเองนะฮะ พวกตระกูลกลุ่มเทคโนโลยีเกี่ยวกับ Safety and Healthcare แล้วก็ Industry Automation โดยรวมๆนะครับซึ่ง มันมีโอกาสเลยแหละที่ที่ ห้าจี มาปุ๊บแล้วก็จะเปลี่ยนเรื่องพวกนี้ให้มันเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะฮะในการมาถึงของเทคโนโลยี ห้าจี ครั้งนี้เนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศกลุ่มแรกๆที่มีการนำเทคโนโลยี ห้าจี มาใช้ในรูปแบบที่เป็น Dual Mode Dual Mode คืออะไรคืออย่างเงี้ยมันจะมีเทคโนโลยี ห้าจี อยู่สองแบบด้วยกันที่เราคุ้นเคย อันที่หนึ่งเนี่ยเป็นกรณีการตั้งสถานีฐานเพื่อรองรับการให้บริการเฉพาะ ห้าจี อย่างเดียวเราเรียกสถานีแบบนี้ว่า Stand Alone หรือว่า เอส เอ นะครับ อีกแบบหนึ่งคือเครือข่ายที่ให้บริการ ห้าจี กับ สี่จี เข้าไปด้วยพร้อมกันเข้าไปด้วยกันเนี่ยนะครับเราเรียกว่า non stand alone หรือว่า เอ็น เอส เอ ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นประเทศกลุ่มแรกๆที่ใช้แบบ dual mode เลยคือ เอ็น เอส เอ แล้วก็ เอส เอ ด้วยนะฮะ ปัจจุบันเครือข่ายของ AIS ห้าจี เนี่ยพร้อมให้บริการแล้วใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับโดยเฉพาะในบริเวณที่มีการใช้งาน สี่จี เดิมเนี่ยหนาแน่นอยู่แล้วนะฮะ คาดการณ์ว่าภายในสิ้นปีนี้จะครอบคลุมการใช้งานถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั่วประเทศและ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการใช้งานในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่หลายท่านน่าจะสนใจก็คือว่า use case ของ AIS ห้าจี เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับจริงๆบอกว่ามีเยอะมากแต่ว่าเอายกมาเล่าที่น่าสนใจแล้วกันให้ให้ฟังสัก สองสาม อันนะฮะ ในงาน Virtual Conference ครั้งนี้เนี่ย AIS ก็ได้เล่าถึง use case ที่น่าสนใจอย่างเช่นเรื่องของ ไฟว์ จี Robot อันนี้ใช้ในอุตสาหกรรมการแพทย์นะครับ เอ่อยกตัวอย่างเอานี่เลยเหตุการณ์แบบตอนนี้เลยก็คือเอาไว้ตรวจเชื้อโควิด นะฮะตอนนี้เนี่ยมีหุ่นยนต์การแพทย์เนี่ยที่เอาไว้ใช้ตรวจเชื้อโควิดเนี่ยแล้วใน ยี่สิบสอง โรงพยาบาลนะครับเทคโนโลยี เอ ไอ อัจฉริยะพวกนี้เนี่ยเอาไปร่วมกับเครื่อง ซี ที สแกน ตรวจปอดคนไข้รู้เลยว่าเป็นไม่เป็นโควิดใน สามสิบ วินาทีเร็วมากนะฮะ หรือว่า ไฟว์ จี ที่ใช้เรื่องของในการพวก medical mobile รถยนต์เคลื่อนที่นะครับเอาไว้ตรวจหาพวก stroke พวกอะไรอย่างนี้นะฮะทำให้สามารถทำเรื่องของ telemedicine ได้ ปรึกษาแพทย์ทางไกลได้สามารถเข้าสู่พื้นที่ห่างไกลได้นะครับหรือในบางเคสเนี่ยคนไข้ไม่จำเป็นต้องมาโรงพยาบาลนะครับก็สามารถที่จะปรึกษากับคุณหมอได้นะฮะลดการแออัดของโรงพยาบาลไปได้การมี ไฟว์ จี ยังช่วยให้นิคมอุตสาหกรรมนะฮะ ทำให้เป็นนิคมอุตสาหกรรมที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยตอนนี้ เอ่อ case study ที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็น อี อี ซี นะครับเป็นความหวังของประเทศไทยเลย ก็ ตัวเทคโนโลยี ไฟว์ จี เนี่ยจะสามารถพัฒนา อุตสาหนิคมอุตสาหกรรมแบบนี้เนี่ยให้เป็น Smart City Smart Industrial Estate ช่วยเพิ่ม productivity ได้นะฮะรวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานระยะไกลนะฮะ สิ่งที่ทำเป็น use case ใน เอ่อ อี อี ซี สมมติสมมตินะครับใน อี อี ซี หรือว่าใน นิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเช่น Intelligent Operation Operation Center หรือว่า ไอ โอ ซี Intelligence Operation Center เนี่ยสามารถทำให้เรา monitor ก็คือตรวจสอบและควบคุมนะครับได้หลายเรื่องตั้งแต่สภาวะอากาศการใช้พลังงานนะครับสภาพการจราจรการไหลเวียนของของต่างๆเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของ Internet of Things ในทุกๆเรื่องเซ็นเซอร์ติดนู่นติดนี่นะฮะ Smart Communication Smart Building เอาวิเคราะห์ข้อมูลมาใช้ได้แบบ Real Time เลย อีกหนึ่ง use case ที่น่าสนใจของ ห้าจี ก็คือในกลุ่มของ Retail ครับ อันนี้เราได้คุณยนต์โภคทรัพย์นะครับ ซึ่งเป็นประธานกลุ่ม Central มาเล่าว่า Retail เนี่ยถึงเวลาแล้วที่จะต้องนำเทคโนโลยี ไอ โอ ที ที่เราพูดกันมาหลายปีเนี่ย เริ่มมาใช้กันอย่างจริงจัง นะฮะ ซึ่งมันมีแอปพลิเคชันที่หลากหลายมาก เอาแบบที่เราอาจจะคุ้นเคยเคยเห็น case study นี่อยู่ในต่างประเทศเหมือนกัน เช่น virtual store นะครับ หรือ ไอ โอ ที ของอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับ retail ที่อยู่ในบ้านเรา เช่นตู้เย็น ตู้เย็น ไอ โอ ที เนี่ย มันจะทำให้เราสามารถที่แบบสมมุติว่าเรา เราดื่มน้ำส้มเป็นประจำทุกวันนะฮะ ตู้เย็น ไอ โอ ที จะรู้ทันทีว่าน้ำส้มเนี่ยที่เราดื่มเนี่ยมันกำลังจะหมดแล้ว ก็ต้องสั่งซื้อเพิ่ม หรือกำลังจะหมดอายุให้เรารีบไปดื่มซะอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งก็จะเปลี่ยนประสบการณ์การใช้งานของสินค้าที่ที่เรียกว่าอยู่ในกลุ่ม retail เนี่ยไปทีเดียวเยอะทีเดียวนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย Central Retail เองก็ร่วมมือกับ เอ ไอ เอส ห้าจี เพื่อใช้ Big Data Smart Logistics Smart Payment นะครับ เพื่อจะสร้างแพลตฟอร์ม Retail ที่ต้องบอกว่าเป็น anywhere แล้วก็ real time ที่แท้จริงนะฮะ คุณยนต์บอกว่าน่าจะเป็น game changer ในกลุ่ม Retail เลยทีเดียวนะครับ อีก use case หนึ่งคือเรื่องของการใช้ เอ อาร์ วี อาร์ นะฮะ จริงๆ อันนี้ก็พูดกันมานานมากแล้วนะครับ ททท.ร่วมกับ AIS นะครับทำโปรเจกต์ชื่อว่า Feel the Unseen ที่จะพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์ Unseen ในประเทศไทยผ่านประสบการณ์แบบ วี อาร์ นะฮะ AIS เนี่ยยังได้สร้างสิ่งที่เรียกว่า Next Reality เอ อาร์ วี อาร์ Studio แห่งแรกของประเทศไทยด้วยนะครับ ก็เป็นที่ที่เอาไว้ส่งต่อความรู้สู่สาธารณชนผ่านแพลตฟอร์ม Learn ในเรื่องนี้ถือว่าได้เป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้กับการศึกษาที่น่าสนใจ ถ้าหากเกิดการใช้ในวงกว้างและสามารถเข้าถึงได้ต้นทุนที่ต่ำนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อภาคการศึกษาในระยะยาวนะครับ ในเรื่องของความยั่งยืนเองเนี่ย AIS ก็ร่วมกับธรรมศาสตร์สร้าง เอส ดี จี Lab หรือว่า Sustainability Development Goal Lab ซึ่งจะนำเทคโนโลยี ห้าจี มาพัฒนาใน สี่ เรื่องด้วยกันนะครับ ได้แก่เรื่องที่ หนึ่ง คือสิ่งแวดล้อมนะครับ environment นะครับ เรื่องที่ สอง คือเรื่องของ living นะฮะ การอยู่อาศัย เรื่องที่ สาม คือเรื่องของ farming นะครับ เกษตรกรรม และเรื่องที่ สี่ คือเรื่องของคน people นะฮะ environment living farming people เห็นได้ว่าตัวเทคโนโลยี ห้าจี นั้นเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ในหลากหลายอุตสาหกรรมจริงๆเลยว่าเรียกว่าแทบทุกธุรกิจเลยก็ว่าได้นะครับ ปิดท้ายนะฮะคุณสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ ซี อี โอ ของ AIS ก็ประกาศว่า เรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญเป็นกลยุทธ์สำคัญต่อจากนี้ สอง เรื่องเนี่ยก็คือ หนึ่ง ต้องการให้ ใช้ประเทศไทยต้องเป็น Thailand Digital Platform ให้ได้นะครับ แล้วก็สองเนี่ย AIS เนี่ยจะวางตัวเองเป็น Ecosystem Partnership นะฮะ ซึ่งการจะทำให้เกิดขึ้นได้ก็ต้องเกิดแรงสนับสนุนจาก สาม แกนสำคัญก็คือภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ผู้บริโภคนะครับ อันนี้เป็นเนื้อหาเพียงส่วนเดียวที่ผมหยิบยกมาจากงาน AIS ไฟว์ จี Forging Thailand's Recovery ผมเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้มากๆนี้เนี่ยนะครับ การมาถึงของเทคโนโลยี ห้าจี เนี่ยจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราอย่างมากแน่นอน ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับ สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Presented by แป้งพัฟศศิมูสเมลโล่